สวัสดีครับ Alien Unseen ครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใส่สาย guitar ไฟฟ้านะครับ กับ guitar ทรง Stratocaster นะครับผม เอาละอย่างที่เห็นนะฮะ อันนี้คือไม่มีสาย guitar เลยนะ เพราะว่าผมเอาออกแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังมีสาย guitar อยู่เอาออกยังไงนะฮะ อ่ากรณีนี้ก็ตัดนะครับ ใช้คีมตัดลวดอยู่แถวๆนี้นะครับ แถวๆคอนะครับ แล้วก็ดึงออกประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็ไอ้ลวดตัวนี้มันก็จะยังค้างอยู่ที่ตัวน็อตอยู่นี้นะครับอ่าแล้วก็ดึงออกง่ายใช้คีมดึงดึงก็สั้นๆ เอาไปทิ้ง ทีนี้สำหรับสำหรับ guitar ทรงนี้นะครับไอตัวหมุดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะ มันจะไม่เหมือนทรงพวกทรง เอส จี หรือ Gibson พวกนั้นนะครับ หรือ Les Paul นะฮะ มันจะไปอยู่ข้างหลัง guitar นะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูนี่นะฮะไอตัวหมุดของของสาย guitar เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ข้างในนี้ ซึ่งจะต้องขันน็อตออกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขันให้ดูนะฮะนะครับ ขันเลยจ้า ของรุ่นนี้นะฮะก็จะมีน็อตอยู่ หก จุดนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดแล้วเราก็ดึงออกนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นสปริงนะพอเมื่อเปิดฝาออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นมีรูทั้งหมด หก รู หก ช่องด้วยกันก็คือตามจำนวนสายนั่นเอง นี่คือช่องที่ใส่สาย guitar เข้าไปนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะสายเส้นอ้วนๆใหญ่ๆอ่ะเบอร์ใหญ่ๆนะครับ ก็จะอยู่รูนี้ อันนี้ผมจะใช้เบอร์ สี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้นะอ่านะครับ อ่าอันนี้คือหมุดนะครับ คือหมุดที่ผมว่านะ หน้าตาอย่างนี้นะ เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมอ่า ใส่อย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จับหงายก็ได้ละ หรือจับแนวตั้งก็ได้นะครับ อ่า จับแนวตั้งก็ได้นะครับ สังเกตที่ดีเห็นไหมมันออกมาแล้ว เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า นี้ก็ได้นะ เห็นไหมมันออกมาแล้ว ทะลุแล้วนะครับ เราก็ดึงให้สุดเลยครับ อ่า ดึงให้สุดเลยครับ อ่า ต่อไปเบอร์สามสิบสองนะครับ ก็เรียงกันไปครับ เป็นสายที่ห้านะครับ นะฮะ ใส่อย่างนี้นะ ปุ๊บ มันก็จะทะลุข้างหน้า ปั๊บ เป็นไงฮะ อ่า เรียบร้อย จริงๆผมควรจะดึงสาย guitar ออกมาจากซองให้เสร็จก่อนเนาะ <laughs> เราจะได้ใส่ง่ายๆ นี่ครับ สายที่สามนะครับ ทะลุออกมาแล้ว เห็นไหมฮะ ทะลุออกมาแล้ว ปึ๊บ อ่า ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับ เอาละครับ อ่า เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันก็ทะลุออกมา อ่า นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า จะประมาณนี้ ก็ใส่ไปให้ครบทุกเส้นนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ อ่า เราก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นสายที่ห้านะ อ่า ก็ทะลุมาแล้ว เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปสายเส้นสุดท้ายครับ หมายเลขเก้านะครับ ต้องค่อยๆใส่นะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวลวดมันจะหักงอนะครับ ต้องค่อยๆใส่ให้มันทะลุออกมา อ่า เห็นไหมออกมาแล้วครับ เราก็ดึงเลยปื๊ดจบเรียบร้อย เอาละครับก็หลังจากที่เราใส่สายเข้าไปจากข้างหลัง guitar เข้าไปนะครับมาพอเราพลิกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ลืมบอกไปนะครับว่า knob ทั้งหกอันนี้นะครับหันรูให้ตรงไปทางนี้ให้หมดนะครับรูนะครับให้ไปทางแนวเดียวกันให้หมดนะครับอ่ะมาใส่กันที่สายอ้วนๆใหญ่ๆกันก่อนนะครับอ่าทีนี้ สายมันยาวใช่ไหมเราก็ต้องมีการตัดนะครับจะตัดตรงไหนล่ะมันมีหลายวิธีมากครับก็นัก guitar มืออาชีพนะครับก็มีแนะนำมาหลายแบบมากบางท่านนะครับก็ขอบอกให้นับจากนี้หนึ่ง สองแล้วก็ตัดแต่แถวนี้ครึ่งกลางตรงช่องว่างให้ตัดตรงนี้อ่ามันก็จะแถวนี้ใช่ไหมถ้าตัด บางท่านนะครับก็บอกว่าอ่าให้เอา knob ตัวนั้น ของสายตัวนั้นเป็นหลัก แล้วก็นิ้วจับไว้นะครับแล้วก็ให้ถอยไปที่แถวเฟสหนึ่ง นะครับอ่าแถวเฟสนี้นะเฟสหนึ่ง นะครับแล้วให้ตัดตรงนี้ <laughs> ให้ตัดตรงนี้ทีนี้ผมก็ลองดูว่าเอ๊ะมันเท่ากับไอ้กันเมื่อกี้เปล่านะครับพอดูมาเออว่ามันเท่าเว้ย <laughs> นะครับเออประมาณนี้นั่นแปลว่าก็ทฤษฎีคล้ายๆกันนะครับหลักการง่ายๆนะครับนั้นผมเอาเป็นแบบแบบที่ผมง่ายแล้วกันก็คือหนึ่ง สองแล้วก็ตัดนะครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าผมก็ต้องมีครีมสิใช่ไหมอืมอ่าเราก็ดึงกันให้ตึงๆก่อนนะครับอ่านะครับอ่าแล้วก็เราก็แถวๆนี้นะก็จะตัดแถวๆนี้นะครับทำไมผมใช้กรรไกรตัดล่ะครับหาครีมไม่เจอฮะ <laughs> อืมเรียบร้อยอ่าเราก็จะใส่อย่างนี้เข้าไปนะครับปึ๊บอ่า ทีนี้ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ เราก็ดึงให้ตึงเลยนะอ่าดึงให้ตึง นะครับ อ่าแล้วก็หักงอ นะครับ อ่า แล้วให้ เจ้านี้อยู่ข้างบนนะ ตัวที่หักเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับอืม เราก็หมุนนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมฮะรู้สึกรู้สึกถึงความตึงเลยไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ ดูด้วยนะว่าเข้าร่องไหมนะครับเข้าหย่องไหมนะครับต่อไปนะครับสายเส้นที่ห้านะครับก็หลักการเดียวกันครับอ่า เราจะใส่น็อบนี้ใช่ไหมอ่า เราก็ต้องนับไปหนึ่ง สองแถวนี้ตัดแถวนี้ใช่ไหมอ่าก็ตัดแถวนี้ อ่า ปึ๊บอ่านะครับให้เข้าร่องไว้นะอ่าให้เข้าหย่องให้เข้าหย่อง เสร็จพอปุ๊บก็ใส่ อืมเห็นไหมครับอ่าแล้วเราก็หักเขาหน่อย หักอ่านะครับให้อยู่ข้างบนนะแล้วก็หมุนครับตรงนี้ไม่ต้องรีบทำนะช้าๆนะครับอ่ามันมีร่องของมันอยู่นะครับให้แค่พอตึงก่อนนะครับอ่ามาสายสามครับสายสามอ่า Stratocaster เนี่ยมันจะมี เจ้าตัวนี้นะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับอ่าจะมีร่องของประคองประคองสายอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็ใส่ให้ตรงกับเส้นทางของเขานะฮะ นะครับแต่ทีนี้ก่อนใส่เราวัดกันก่อนก็ได้ครับอ่าเหมือนกันครับเราจะใส่ตัวนี้ก็นับไปหนึ่ง สองตัดแถวนี้ ดึงให้ตึงก่อนนะ ก็หลังจากที่ได้ลองใส่สองเส้นบนนี้นะครับก็ทำให้เห็นว่ามันจะเกิดอุปสรรคเนาะนะฮะเห็นไหมฮะมันจะขวางและใส่สไปยากนะครับ ก็เลยว่าอ่ะไหนถ้าเกิดเราลองทดลองนะฮะอ่ะเราลองเส้นเล็กก่อนเส้นล่างเลยใส่ตรงนี้ไปมันก็คงจะไม่รบกวนระหว่างทางนะผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เริ่มจากเส้นเส้นเล็กก่อนแล้วค่อยไปหาเส้นใหญ่นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะตัดตรงไหนล่ะ มันจะนับตรงไหนอ่ะเพราะจะไปอีกหนึ่ง สองยังไงนะครับอ่าถ้าเอาง่ายๆด้วยคำนวณด้วยสายตาก็เอาถึงหัว ถึงหัว guitar เลยนะครับถึงหัว guitar เลยนะฮะ นะครับหรือจะเอา knob ตรงนี้เป็นหลักแล้วนิ้วจิกไว้นะแล้วก็ถอยมาตรงนี้ที่เฟสหนึ่ง ตรงนี้นะครับแล้วเราจะตัดตรงนี้ เออนี่ก็ได้เหมือนกันนะอ่านะครับจะทำให้ดูเลยครับได้หลายแบบ อ่าโอ้ยนี่ครับข้อเสียของการใช้กรรไกรตัดนะฮะเพราะด้วยความที่มันไม่มีอะครับคีม <laughs> แนะนำให้ใช้คีมนะคีมตัดลวด อ่ะนะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะประมาณเห็นไหมพอตัดปุ๊บมันก็จะประมาณหัวเลยมาหน่อย <laughs> อ่ะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับสลับสายล่างนะ ผ่านผ่านตัวประคองสายตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่รูเข้าไปตรงนี้นะฮะ จะใส่รูก่อนก็ได้นะใส่ตรงใส่รูตรงน็อบก่อน นะครับแล้วก็ค่อยคล้องเข้าไปข้างล่างนะอ่า นะครับแล้วก็จับมันหักหน่อยนึงอ่า นะครับแล้วจากนั้นมาก็หมุนจ้าสายล่างจะหมุนนานหน่อยนะครับใครมีไอ้ตัวเครื่องหมุนผมเรียกไม่ถูกไอ้ตัวหมุนหมุนลูกบิดอ่ะก็ใช้ได้เลยครับง่ายดีดูว่าเข้าร่องเข้าหย่องไหมนะฮะหย่องมันก็จะมีร่องของมันอยู่ อ่านะครับ ดูง่ายนะอ่ะต่อไปสายต่อไปครับอ่ะดึงให้ตึงอันนี้คือสายห้านะฮะเหมือนกันครับอ่า เราจะเอาแค่ไหนล่ะก็นับไปนะครับอ่าหนึ่งสองแล้วก็ตัดสอยเข้าไป ปั๊บอ่าดึงให้ตึง อ่านะครับแล้วก็คล้องเข้าไปในตัวตัวประคองสายนะครับอ่าก็ทำแบบนี้ไปทุกเส้นแหละครับนะฮะหลักการมันคล้ายๆกัน นะครับ ครับต่อไปสายสามนะครับ โอ้จากที่เห็นนี่แปลว่าผมเก็บสายนี้ไม่ดีฮะอยู่ในซองแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันสนิมขึ้นอ่ะอันนี้ผมทำมาเพื่อการสาธิตก็นับไปหนึ่ง สองแล้วก็ตัดตรงนี้ ใช้คีมนะอย่าใช้กรรไกรแบบผมนะเพลินผมไม่มี อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นเงี้ยปัญหาถ้าเกิดใช้กรรไกรตัดนะครับทำให้เส้นคดงอได้ อ่า นะครับอ่า ก็ใส่รูเข้าไปก่อนนะครับโป๊ะ พอใส่รูเข้าไปปุ๊บอ่าก็ไปคล้องให้อยู่ใต้ของตัวประคองสายนะครับ หรือตัวบาร์นะฮะผมเรียกไม่ถูกนะน่าจะเรียกว่าบาร์เปล่า นะครับอ่าแล้วก็หักมันหน่อยอ่าทีนี้ก็หมุน อ่าถ้าสังเกตก็คือไอ้ตัวใส่สายเล็กๆไปหาเส้นใหญ่เนี่ยมันจะใส่ง่ายเพราะว่าไม่มีตัวนี้มาขวาง นะครับไม่น็อตตัวนี้ที่มันจะขวางกับการวางมือของเรา นะครับแนะนำว่าให้ใส่จากเส้นเล็กมาหาเส้นใหญ่นะอ่าตัวต่อไปครับเส้นสุดท้าย อ่าเหมือนกันครับอันนี้เราตัดไว้แล้วนะนะครับอ่า ก็ใส่ให้ดูเลย อันนี้เส้นที่สี่นะเห็นไหมฮะมันจะอุปสรรคของเราขวางเพราะว่าถ้าเราใส่เส้นใหญ่ไปก่อนให้ใส่เส้นเล็กก่อนนะ อ่านะครับแล้วก็ เข้าไปให้อยู่ตรงบาร์ให้อยู่ในใต้บาร์ตรงนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ดึงให้ตึง แล้วทีนี้ก็หักมัน พอหักเสร็จปุ๊บอ่ะขันจะ เห็นไหมฮะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาตั้งสายกันก็เป็นระดับต่อไปนะครับทีนี้เราก็ทำการปิดฝาข้างหลังนะครับให้เรียบร้อยอ่าเราก็แค่ปิดฝาคืนครับไม่ต้องขันให้ตึงมากนะครับอ่าพวกนี้แค่แบบว่าเขาใส่ให้พอแน่นนะครับตอนที่ขันเองต้องอย่าอย่าแรงนะฮะอย่าออกแรงเยอะไม่นั้นเดี๋ยวแตกนะครับตัวตัว cover ตัวนี้จะแตกได้นะครับและเผลอๆอาจจะทำให้สกรูนี่มันหวานได้ครับอ่าเห็นไหมฮะพอตึงครับพอตึงจริงๆพอหลังใส่สาย guitar เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามันจะต้องตัดตรงนี้หน่อยนึงนะฮะเพื่อให้มันสั้นนะครับอันนี้ยาวเกะกะ <laughs> เดี๋ยวทิ่มลูกตาทิ่มนิ้วเจ็บตายอ่าผมไม่มีคีมนะอย่างที่บอกเดี๋ยวผมใช้กรรไกรตัดทีนี้มันตัดเอาแค่ไหนล่ะนะครับก็เอาแค่ห้ามิลฮะเว้นไว้ประมาณสักห้ามิลนะครับให้เขายาวประมาณสักห้ามิลคำนวณด้วยสายตานะไม่ต้องไปทัดก็ได้นะครับ อ่าลองดูนะ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าเนี่ยมันจะสั้นประมาณนี้นะครับห้ามิล อ่านะครับ อืม นะฮะ อ่านี่แหละให้ใช้คีมเห็นไหม <laughs> กรรไกรก็จะลำบากนิดนึงนะครับมันจะไม่คมอ่า อ่า ระวังไปตัดเส้นอื่นล่ะ <laughs> เห็นไหมฮะพอเป็นกรรไกรมันไม่ดีแนะนำว่าให้เป็นคีมตัดลวดนะนะครับจะ work ที่สุดนะจ๊ะ อ่าเนี่ยอ่าไม่ work แล้วได้คีมมาแล้วครับ <laughs> แม่จากหลังจากที่ทรมานกับใช้กรรไกรมาตลอดไปเจอแล้วครับอ่าละเนี่ยฮะก็ตัดอย่างนี้นะครับอ่านะครับ อ่าปึ๊บ เรียบร้อยจ้ะแม่ ลุงน่าจะหาเจอง่ายๆกว่านี้หน่อยนะฮะ <laughs> จะได้ใช้แต่แรกเลยเอาละครับและนี่ก็คือวิธีการใส่สาย guitar นะครับกับ guitar ทรง Stratocaster นะครับก็ไม่ยากเลยนะฮะถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้จ้าขอบคุณที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow ช่องของเราด้วยนะครับ Alien Skill Company นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีครับ
Uh-oh.